พามาดู1วันนะคะว่าทำอะไรกินบ้างเนาะจะถ่ายเฉพาะมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะคะ ที่เราทำกับข้าวกินเอง มื้อเที่ยงซื้อกินจะไม่ได้ถ่ายนะคะ มื้อเช้าก็เอาหมูสามชั้นที่เราหมักไว้ในตู้เย็นนะคะ ออกมาทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็อุ่นข้าวไว้นะคะ นี่เลยนะคะ ทอดไป1ชิ้นพอชิ้นโตๆแบบนี้ คือหม้อนี้ดีมากตั้งแต่ได้หม้อทอดนี้มานะคะ ก็คือไม่ต้องมาทนน้ำมันกระเด็นแล้ว แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยนะคะ แบบนี้คือออกมาจุยซี่อร่อยเหมือนกับทอดในน้ำมันเลย แต่เราก็มาอุ่นต้มไก่นะคะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะอันนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ต้มให้เดือดแบบนี้ใส่พริกป่นบีบมะนาวก็คือที่สุด เวลาเราทำต้มแซ่บแบบนี้เราใส่ใบกะเพราด้วยนะเนี่ยหมูสามชั้นทอดของเรา สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ จะบอกว่าตัวหมูนุ่มมากนะคะ ไม่แห้งเลยเนาะแล้วก็หนังกรอบด้วยนะ อีกนิดมันจะเป็นหมูกรอบแล้ว ถ้าเราไม่หมักแบบเยิ้มๆแบบนี้คงจะกรอบฟูไปแล้วนะคะ เห็นไหมว่าเนื้อของน้องจะเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ กินแล้วแบบอร่อยจุยซี่ฟินมากนะคะ มื้อเช้าเขาประมาณนี้เลยนะคะทำน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน มื้อเย็นนะคะเลิกงานมาก็จะกินส้มตำนะคะ ใช้เครื่องปั่นปั่นพริกแบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้คือเผ็ดแน่นอน ก็ไม่ต้องตำให้มันเสียงดังนะคะ ใช้เครื่องแบบปั่นให้ใช้มือดึงเนาะแล้วก็หั่นมะเขือเทศนะคะ มะนาวลงไปนะคะ แบบนี้เลย คือส้มตำวันนี้ แอบหวานมากนะคะ เนี่ยมาดูสิ ตอนเราเขี่ยน้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ชูรส คือใส่น้ำตาลเยอะจริงๆเนาะไม่รู้แบบ ชอบกินหวานอะไรขนาดนั้น คือส้มตำเนี่ยกินเปรี้ยวโดดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าแม่เหรียญนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะว่าเราจะตำขนมจีนเนาะก็เลยอยากให้น้ำมันแบบเยอะๆหน่อย สรุปก็คือน้ำแห้งเหมือนเดิมนะคะ ใส่เส้นมะละกอที่เราสับไว้แล้วก็ขนมจีนเหลืออยู่นิดนึงลงไปไม่นิดแหละก็ครึ่งถาด15 บาท แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะก็มาตักใส่จานค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะมื้อเย็นของเรานะคะตำขนมจีนนะคะเผ็ดแบบสถานสวงแล้วก็ไก่ทอดนะคะ หนังกรอบมากไก่อร่อยมาก หมักโดยใช้ซอสเทริยากินะคะ ที่เราซื้อมาก็คือง่ายมาก ไม่ต้องใส่อะไรเลยกินกับผักกาดขาวแบบนี้นะคะ ดูไก่สิ ดูความหนังไก่สิ ไปกินด้วยกันนะคะทุกคน มาใช่เอออันนี้ผมเป็นว่าเจ้าของร้านหรอ <laughs> ป้าเป็นเดี๋ยวผมร้อยมันเต้าหัวเดี๋ยวว่าเราไอ้ที่กินสัก